Until I overflow.
ไม่ดีกว่า ลี ออน
Leon, it's been six hours since our last transmission.
เราขาดการติดต่อไปตั้งหกชั่วโมงเลยนะ
I was starting to get worried.
ฉันเริ่มชักเป็นห่วงแล้วสิ
Don't you mean lonely? Anyway, I started to feel dizzy, and then I guess I must have lost consciousness.
ผมไม่เป็นไรมาก หรอก แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆกับร่างกายผมแล้วสิ
Lost consciousness?
อะไรแปลกๆนั่นเห รอ
Maybe that has some connection to what the village chief was talking about.
เกี่ยวข้อง กับที่ผู้ใหญ่ บ้านเขาได้พูดไว้หรือเปล่า
Hmm, can't say.
ไม่มั่นใจ
But I'm all right now.
แต่ก็ช่าง เถอะ
I'm gonna continue my mission.
ผมจะต้องไปตามหาเอลลี่ต่อ ว่าแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับนะ อยู่ผมมาครับ วันนี้อยู่ Resident Evil สี่ นะครับผมนะ โอเค ตู้นี้ล็อก มีกระสุน ระเบิดแฟลชเดี๋ยวเราจะใช้ครับผมนะ โอเค อ่านไฟล์ดีกว่า จดหมายปริศนา อย่างที่ฉันได้บอก การที่จะเข้าโบสถ์นั้นมีของอยู่ ก็คือกุญแจ มันอยู่ในใต้แม่น้ำนั่น อยู่ใต้น้ำตก คุณสามารถเข้าไปเอามาได้ แต่ฉันขอเตือนนะ ทางไป มันไม่ง่ายเหมือนเดินผ่านกลีบกลีบดอกกุหลาบลาเวนเดอร์หรอกนะ เขาได้พัฒนาที่เรียกพัฒนาตัวที่เรียกว่าเอลกิกาเต้ ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง เรื่องที่เกี่ยวอะไรข้องกับตัวของคุณ ฉันสามารถช่วยคุณได้ ฉันจะทำ แต่เสียดายมันเกินกำลังของฉัน โอเค ก็ตามนั้น อ่านไม่ครบด้วยหรอก แต่ก็เอาตามนั้นนะครับนะ โอเค ฝนตกว่าฟ้าร้องด้วย มีของอะไรบ้างไหม ไม่น่ามีนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันก่อน มีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องไปทำ ก็คือไปหาพ่อค้า โอเค ไป เราไปหาพ่อค้ากันก่อนนะครับผมนะ อ๋อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวดีๆดีก่อน ขับยากเหลือเกิน ชนไปทั่วแล้ว โอเคเรามาหาพ่อค้าดีกว่านะครับนะ สวัสดีพ่อค้า ไม่มีของ มีทั้งหมดสามตุ่ม แต่มีของมาให้แค่สามแค่สองอย่างเองอะไรวะ หวงของเนี่ย <coughs> ผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เพิ่งจะหายเป็นหวัดด้วย โอเค ดันไป สุดทาง สุดแค่ตรงนี้ มีดฟัน เงิน สมบัติ เงิน โอเค โดดไปหาพ่อค้า โดด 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 โดดลงไปสิ โอเค มีกระสุนไซไนด์สิบนัด แล้วก็พ่อค้า หมดยังวะ เหลือตรงไหนอีกไหม ไม่น่ามีแล้วมั้ง โอเค โดดลงไป เออ ผมลืมไปเลย เราต้อง โหของเต็มมากเลย ระเบิดแฟลชสี่ลูก ระเบิดไฟกี่ลูกวะเนี่ย ห้าลูก hand grenade กูนี่แทบแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้น กระสุน reload ไม่ได้โหเดี๋ยว ต่อไปเราต้องใช้นี่ซะด้วย ต้องใช้ปืนกล แล้ว
Got some rare.
โอ้โหตายแล้ว ไอ้เจ้าปืน
What are you buying?
Punisher เราได้แล้วอะแต่คือเรายังหยิบออกมาไม่ได้ กระเป๋าเต็ม โอ้โห ที เอ็ม พี ก็ ต้องได้ใช้
What are you buying?
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ได้
What are you selling?
จะอัปเกรดอัป เกรดปืนก็อย่าพึ่ง
Is that all? <laughs> Thank you.
ผสมหมดอย่างว่านี้ น่าจะหมดแล้วมั้ง อ่า นี่ไง เอ๊ะ อ๋อ ยาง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  เดี๋ยวค่อยขาย เดี๋ยวค่อยขาย แหม เกือบลืมไปเลยนะ โอเคครับ ไปดีกว่า เดี๋ยวค่อยขายของนะครับ เก็บไว้ก่อนเฉยๆ เก็บไว้ไปงั้นแหละ เดี๋ยวก็ต้องได้ขายอยู่ดี โอเค พวกกระสุนพวกระเบิดเดี๋ยวเราได้ใช้แน่ๆแหละแต่คือได้ใช้ในตอนที่เข้าปราสาทก็คือเดี๋ยวเราใกล้ได้ได้เข้าแล้ว อีกประมาณสอง part ได้มั้ง มั้งนะ <laughs> ตาแดงกลับมาเลย ตายดิ้น ดิน หัวระเบิด เพราะฉะนั้นถอยหลังก่อน หยิบสไนขึ้นมา มับเขาให้ กลายเป็นสองตัว ระเบิดแฟต จบข่าวครับ โอเค เดี๋ยวทางข้างหน้าจะ คอมผมอาจจะก็ต้องกระตุกนิดหนึ่งแหละเพราะว่า มันโหลดเสร็จด้วยน้ำมันมีน้ำตกไง เนี่ยน้ำพวกตรงนี้แหละ เดี๋ยวมันจะโหลดคอมผมอาจจะค้างค้างหน่อยกระตุกกระตุกแหละ คอมไม่แรงก็ต้องทำใจ จากตรงนี้เห็นพอดี ไปยิงตรงนู้นก็ได้หรอกแต่จะยิงตรงนี้ กระเด็นตายเหรอวะ ตายโอเค โหลดกระสุนรอไว้ก่อน <coughs> จากตรงนี้เห็นหมดปะวะ ยิงไม่ได้ ไปยิงตรงนู้นเอาก็ได้ มันยิงได้ทั่วกว่าปืนพกมา โดดลงไปยิงข้างล่างก็ได้หรอกแต่ผมจะยิงบนนี้ ง่ายดี ตรงนี้มีสมบัติ เอเมอรัล ตรงนี้มีกระสุนปืน โอเคโดดลงไป มีอะไรไหมไม่มีอะไรละ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อยเก็บ ไอ้ตรงน้ำตกนั้นมีของนะครับมีสมบัติอยู่เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมค่อยเก็บ ใช้ปืนยิงแม่งเลย กระสุนเหลือเยอะเกิน กระสุนนี่แทบจะไปเปิดสงครามโลกได้อะ โอเคเปลี่ยนทิศทางน้ำ เขื่อนปิด น้ำเปลี่ยนทิศทาง ทีนี้น้ำตกก็ต้องหยุด หยุดแล้ว โอเค เดี๋ยวทางต่อไปนะครับ จะมีความมันเกิดขึ้น แต่ไม่ต้องห่วง เคลียร์ได้ง่ายๆ บางคนก็ตกใจอยู่นั่น มาแล้ว ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า นี่มายืนตรงนี้ เกมมันจะ easy มากๆ เป็นไง ง่ายปะล่ะ จบ เสียเวลาไม่ถึง ยี่สิบ วิ จากการม็อบได้ทุกตัว easy เดี๋ยวทางต่อไปไม่ได้ easy แน่นอน เออ เลือดกระดานเต็ม ยาก็เยอะ ยาไม่เชิงเยอะ ระเบิดไฟเยอะ ทิ้งไป เดี๋ยวค่อยได้ใช้ระเบิดไฟอ่ะ มันไม่ได้ใช้หรอก ไอ้ได้ใช้ได้ใช้อยู่แล้ว จะได้ใช้ตอนไหนแค่นั้นเอง โอเค อันนี้คือกุญแจ ที่จะไปเปิดโบสถ์
I've obtained an object that resembles a cult group's insignia.
ฉันเจอ สิ่งของสิ่งของหนึ่งที่เหมือนจะเป็นกุญแจ เปิดโบสถ์ได้แล้ว
Wonderful, Leon.
นะ
Head back to the church.
งั้น เธอก็มุ่งหน้าไปที่โบสถ์แล้วรีบ
Ashley's safety is our immediate priority.
ไปดู แอดลี่เดี๋ยวนี้ โอเค ถ้าจำได้ไม่ผิดตรงนี้จะมีสมบัติอยู่นะ ใช่ด้วย เห็นไหมเล่า โอเค ยิงมันทำไม ไม่ได้ยิง โอเค พูดโอเคหลายรอบแล้วนะ นะครับ ไม่มีสมบัติ ไม่มีของ ตรงนี้มีเงิน พันห้า ไม่มีอะไรแล้ว
Got a selection.
โอเคพ่อค้า
What are you selling?
จำเป็นแล้วล่ะ
Ah, <laughs> ah, <laughs> is that? <laughs> Thank you. What are you buying? Is that?
อ่าฮ่า อืม แต่ละอย่างแต่ละอย่างก็จำเป็นซะด้วย ระเบิดไฟครับระเบิดแฟลชอย่างละลูกไป
What are you selling?
เซลล์ ระเบิดไฟ
Is that...
ระเบิดแฟลช ระเบิด ไฟอีกลูกไปอ่า
Thank you. What are you buying? Is that...
ที เอ็ม พี มา จัดกระเป๋าแป๊บ ได้ใช้ พานท้ายเดี๋ยวได้ซื้อ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
What are you buying?
อัปเกรด กระสุน damage
Thank you.
ยู พี กระสุน reload damage
Thank you.
snipe ใช้ snipe ตัวนี้ดีไหมอ่ะ มันเป็น snipe ที่แรงที่สุดอยู่หรอก แต่ความเร็วในการยิงมันช้า อืม เอายังไงดีล่ะ ถ้าเอาก็ต้องอัปเกรดตอนนี้ไปเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะฉะนั้น ผมจะไม่อัพ เพราะมันยังไม่ใช่ snipe ที่ดีที่สุด ข้อดีก็คือมันแรง แต่การยิงมันช้า ตามนั้นนะครับ ถ้าใครจะอัพก็อัพไปแต่ผมไม่ มีกระสุนและยา ไม่ มีแค่ยา และยาก็เต็ม ผสมแม่งเลย ถึงตรงนี้แล้ว เราจะได้พบกับเอลกิกาเต้ ประตูปิด เองอัตโนมัติ ปึ้ง ฮะ มาเร็ว มาช่วยกันหน่อยเร็ว มาช่วยกันหน่อย ล่ามันออกมา ปลุกยักษ์นะครับ อืม กระชากเรียบร้อย ยักษ์โกรธ ปลุกกู เออ อือหือ เรียบร้อย อัปเปอร์คัต หัวแตก เตะ หมัดซ้ายเจ็บ หมัดขวาสลบ อืม มึงไปไหน อืม อืม กระโดดหลบได้ลีออน ถอยไม่โดน โกรธเรียบร้อย ถอยหลังก่อนเลย เฮ้ย จะใช้ทำไมระยะ สุดกราด อี เอ็ม พี มีหน้าที่นี้โดยเฉพาะ ไปละจ้า รวมหมดแม็ก เฮ้ย ยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บลูกกระสุน ยา รีโหลด เรียบร้อย วากแล้ว โอ้ ยิงหนึ่งนัด กระโดด ฟัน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  โอเค อาเซนครับ เอ้ย หมาตัวนั้นนี่ว่ะ
Hey, it's that dog.
น้องมาช่วย ไปแล้วจ้า รีโหลดก่อนแป๊บนึง อย่าเหยียบน้องอย่าทำร้ายน้องเว้ย ไหนๆก็ระเบิดไฟเยอะ ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยอ่ะ เดินผ่านชิลมาก ระเบิดไฟกูนี่ไม่มีผลเลยใช่ไหมหืมหืม มึงเอาไง วายวายไปแล้ว เรียบร้อยโอเค สเต็ปเดิมครับ ควักสไน เล็งหนึ่งนัดได้แค่หนึ่งนัดนะครับอย่าเกิน ถ้าเกินก็ดี แต่เอาเราชัวร์ไง เอ้า ตายแล้ว ง่ายจังวะ ผมไม่ได้เล่น easy นะเนี่ยนี่ผมเล่น normal อันนี้คือขั้นตอนที่ง่ายที่สุดนะครับ repeat ขั้นตอนขั้นตอนเดิมเลยคือ ที เอ็ม พี แล้วก็สไนถ้าเกิดยักษ์มันร้องนะสไน แล้วก็โดดขึ้นไปฟัน โอเค รีโหลดกระสุน จบทุกอย่างแล้ว ลูกซองนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลย ของตรงนู้นหยิบมาหมดแล้ว ถึงคุณพก ตัง บ้านหลังนี้ล่ะ กระสุนลูกซองเยอะ ไม่เอา เออกูเอาก็ได้ โอเคตรงนี้ส่วน ดี เอ็ม พี ยาแล้วก็เต็ม กระสุนลูกซองคือเยอะมากเลยเอาจริงๆเยอะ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 จัดเลยอะ คือเยอะแบบเยอะจัด เพราะฉะนั้น ใช้กระสุนลูกซอง ตรงนี้ไม่ต้องไปยิงแล้วนะครับพวกเหรียญเงินนี้เราได้ปืนแล้ว ความเป็นจริงยิงแค่สิบเหรียญก็พอไม่ต้องถึงห้าไม่ต้องถึงสิบห้าหรอก ไม่เจองูไม่เจออะไร เจอตัง เดี๋ยวตรงนี้ที่ผมควักสไนขึ้นมาเดี๋ยวเราต้องได้ใช้นะครับ แอะจะเอ๋ บับหอย วิ่งมาปะ ชิบหายว่าว เชี่ยเอากูแล้วไงเอากูแล้วไงยาได้ใช้ละ อืม เต็มหน้า ดีนะเป็นทาสแมวอะ ตาย ไม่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 ใช้ first aid first aid นี่ไว้ที่หลังไปเลย มีของดีกว่าจะไปใช้ทำไม ยืนรอเลยนะแบบ ตาย คุกุคริง เสร็จครับมีอะไรไหมตรงนี้มี สมบัติ กระสุนที่พี่ได้ใช้แน่นอน ตรงนี้ต้องหาอะไรมาใส่ใช่ไหมนี่ พอดีเป๊ะฟิต มันฟิตกันนะมันใช้ได้ ตรงนี้มีเงิน ตู้เปิดไม่ได้ ตรงนี้มีระเบิดแฟลชถ้าจำได้ไม่ผิด ระเบิดแฟลชนี่เดี๋ยวได้ได้ใช้ ระเบิดไฟนี่คือแบบขยะเลยก็ว่าได้แต่ก็ได้ใช้อยู่หรอก ในการต่อ เวลา โอเค โดดข้ามไปฝั่งนู้นครับ เราต้องมาแก้ puzzle วับ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร มาเอาของก่อน ระเบิดไฟ พูดถึงก็มาเลย แก้ puzzle ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่แก้ไม่ได้ก็ทำตามผมนะครับ ทำตามจะได้แบบยังไม่รู้เลย ทีทีเดียวผ่านเลย ก็จะง่ายเกิน puzzle อะ ลองไปดูภาครีเมคดิ ยากชิบหายเลย น่าจะยากนะถ้าเข้าใจไม่ผิด
Ashley.
แอดลี่
Don't come!
อย่าเข้ามานะ
Hey, take it easy.
เฮ้ย ใจเย็น
No!
ไม่
Get away!
ออกไป
Calm down.
ใจเย็น
Everything's going to be just fine. My name's Leon.
ผมเอ เจนต์
I'm under the president's order to rescue you.
ผมชื่อลีออน คุณพ่อคุณส่งผมมานะ
What? My father?
พ่อฉันเหรอ
That's right. And I have to get you out of here.
ใช่
Now come with me.
ทีนี้เราต้องรีบไปแล้วแล้ว
It's Leon. I've succeeded in extricating my subject.
Good work, Leon. I'll send a chopper over right away.
Where's the extraction point?
There's another trail that you can take to get out of the village. The chopper will pick you up beyond there.
Got it. I'm on my way.
โอเค นี่คือคำอันนี้คือตัวสอนนะครับว่าต้องกดอะไรมั่ง กด Z เพื่อสั่งให้แอดลี่หยุดเดินตามหรือว่าหยุด ความเป็นจริงกด E แต่ผมปรับมาเป็น F แอดลี่มีการเจ็บปวด โอเค ไม่ยาก เจอในความคิดอะไม่ยาก ความเป็นจริงยากชิบหาย ต้องโดนอุ้มอีกสักกี่รอบเนี่ย ใครหลายๆคนคิดว่านางคือตัวภาระดีๆนี่เอง <laughs> ไปครับ ยาอยากเก็บมากเลยแต่เต็มแล้ว เดี๋ยวค่อยเก็บ ไปเก็บไอ้ข้างหน้าเอา ตอนนี้ยาเรามีเยอะแล้ว อืม ความจริงตรงนี้นี่มีคนชอบส่องกางเกงในแอลลี่
I'll take the girl.
Who are you?
นายเป็นใคร
If you must know, my name is Osmund Saddler,
โอ้ ผมชื่อออสโมซเลอร์
the master of this fine religious community.
What do you want?
นายต้องการอะไรวะ
To demonstrate to the whole world our astounding power, of course. No longer will the United States think they can police the world forever. So we
ใช่สิ
kidnapped the president's daughter in order to give her our power
คุณ พ่อ
and then send her back.
No.
ฝัง ฝังยาฉีดยาครับเป็นคอแอดลี่
Leon,
ลีออน
I think they shot something in my neck.
ฉันรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาฉีดยาฉัน
What did you do to her?
นายทำอะไรกับเธอวะ
We just planted her a little gift.
ซับไตเติลก็ไม่มี กูจะมานั่งแปล
Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father.
อะไรเดี๋ยว คิดถึงหน้า ลูกสาวของเขาที่กลับไปหาพ่อ
<laughs> But before that,
ที่เป็นซอมบี้สิ
I thought I might bargain with the president for some donation. Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church up and running.
โลกน่าจะวุ่นวายขึ้นเยอะ
Faith and money will lead you nowhere, Saddler.
Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift
When I was unconscious.
แล้วมาฉีดยาให้กับฉันด้วย
Oh, I truly hope you like our small but special contributions. When the eggs hatch, you will become my puppets. Involuntarily, you'll do as I say. I'll have total control over your minds. Don't you think this is a revolutionary way to promulgate one's faith?
Sounds more like an alien invasion if you ask me.
อืม อืมเหมือนแต่เมื่อกี้เห็น กางเกงในแอลลี่
You okay?
เธอโอเคไหมลีออน
Leon, what's gonna happen to us?
พวกเราจะเป็นอะไรกันไหม
Don't worry. We got into this mess,
ไม่ ผมจะไม่ให้มันเกิดขึ้น
we can get out of it.
แล้วตอนนี้เราต้องรีบไปแล้ว คำพูดของแซนเลอร์คือประมาณแบบว่า คือเหมือนมันต้องการยึดครองโลกอะแหละ เอาง่ายๆอะ คือผมพยายามฟังมันหลายรอบแล้ว คือพูดยากว่ะ มันพูดเบามากเลย เดี๋ยวผมลองหาแปลแล้วผมเขียนเป็นซับไตเติลให้ดีกว่า มันพูดแบบเบาแล้วผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย โอเคครับผมนะ ก็จบไปอีกหนึ่ง part นะครับนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ